สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QWERTY Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ความสนใจตัวโปรแกรม Easy Caption ผมเห็นแล้วปัจจุบันเนี่ยมีคนดาวน์โหลดประมาณเกือบ 300 คนเลย ซึ่งก็ดีใจมาก ๆ รวมถึงคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์เข้ามาคุยในแชทว่าเมื่อไหร่เวอร์ชันใหม่จะออก หรือว่ามาขอบคุณว่ามันช่วยประหยัดเวลาให้กับการทำงานของเขาได้เนี่ยผมก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่นะครับ ทีนี้ผมก็เอาการบ้านจากที่หลาย ๆ คนได้ให้feedback มาเนี่ยมาพัฒนาตัวเวอร์ชันใหม่ ซึ่งก็จะเป็นเวอร์ชันในปัจจุบันคือตัวเวอร์ชัน Pro 1.3 ขออภัยครับเวอร์ชัน Pro 0.1.3 เนาะก็ตัวเวอร์ชันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายไปพร้อมกันนะครับ ก็ตัวโปรแกรม Easy Caption เนี่ยมันแก้ไขปัญหาอะไรบ้างก่อนดีกว่าก็คือ ผมเห็นในคนคุยกันในกลุ่มหลาย ๆ คนนะครับ ว่าการที่เราจะ generate ภาพออกมาเป็นหมื่น ๆ ภาพเนี่ยเราต้องมานั่งคิดค้น keyword หรือว่าชื่อภาพหรือว่ารายละเอียดของภาพใส่ลงไปขายใน Photo Stock เนี่ยมันใช้เวลามากใช่ไหมครับ แล้วก็สร้างปัญหาให้กับคนที่เขา gen ภาพขายคือ บางทีเนี่ยไม่มีเวลานอนเลยด้วยซ้ำเนี่ยผมก็โอเค พอเราเห็นปัญหาในกลุ่มแล้วก็ลองมาเขียนโปรแกรมดู เพราะว่าเราก็จะได้ใช้เองด้วยใช่ไหมครับ พอทำไปทำมาเนี่ยมันก็ดันสนุกเนาะเพราะว่าเราได้ฝึกเขียนโปรแกรมแล้วก็ได้ทดลองอะไรใหม่ ๆ นะครับ ก็ ทำมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เวอร์ชัน0.0.1 คือเป็นเวอร์ชันที่คิดค้นชื่อต่างๆ ได้ แต่ยังปรับแต่งตัว keyword ไม่ได้เนาะ 0.0.2 ก็คือเหมือนกันคือยังปรับแต่งไม่ได้คิดค้นให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ 0.3 เนี่ย 0.0.3 เนี่ยก็คือสามารถที่จะ export ไฟล์ CSV ได้ เพราะว่าเห็นปัญหาว่ามีคนที่เขาไม่สามารถที่เอาตัวไฟล์ภาพเนี่ยเข้าไปใส่ใน Photo Stock แล้วก็ส่งผลให้ตัว ไฟล์ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ทีนี้ ผมก็เลยคิดตัวเวอร์ชัน0.0.4 ขึ้นมา ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เรา ใช้กันในประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับ ใช้ 2-3 อาทิตย์ก่อน คือเราจะเก็บตัวไฟล์ Original ไว้ แล้วก็สร้าง Subfolder ขึ้นมา แล้วก็ Export ไฟล์ CSV ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ มันแก้ไขปัญหาอะไร ตัวโปรแกรม Easy Caption เนี่ย มันก็จะแก้ไขปัญหาคือ 1 คน gen ภาพขายเนี่ยไม่ต้องมาคิดชื่องาน และคุณก็มีเวลามากขึ้นไปคิดไปสร้างสรรค์ไอเดียอะไรใหม่ๆ ใช่ไหมครับ 2 ก็คือ ต้นทุนในการที่จะใช้ API เนี่ย ก่อนหน้านี้มีคนบ่นว่ามันแพงมาก เพราะว่าภาพหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ อาจจะใช้ต้นทุนประมาณบาทหนึ่ง ซึ่งถ้าเรา gen 10,000ภาพก็เท่ากับว่ามันต้องใช้เวลาหมื่น ต้องใช้เงิน 10,000 บาทถูกไหมครับ ก็ผมก็คิดว่าจะทำยังไงดีนะ ให้ตัว ต้นทุนของคน gen ภาพนี้มันถูกที่สุดเนาะ ก็เลย รวมทุกอย่างเข้ามาด้วยกันนะครับ รวมวิธีแก้ไขหลายวิธีแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมาด้วยกัน แล้วก็เกิดเป็นโปรแกรมตัวใหม่ที่ผมให้ชื่อว่า Easy Caption Pro นะครับ ซึ่งตัว Pro 0.1.3 เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ จริงๆที่หายไป 2 อาทิตย์เนี่ย เพิ่มฟีเจอร์มาค่อนข้างเยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันจะมีระบบล็อกอิน มีหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ มีตัว สามารถ นับว่าเราใช้generate ภาพไปเท่าไหร่แล้ว แล้วเดี๋ยวอนาคตผมจะเพิ่มตัว generate token ให้ด้วยว่าภาพนี้ที่เราใช้ไปเราใช้โทเค็นไปเท่าไหร่นะครับ มี history มีเก็บประวัติการ gen ภาพนะครับ มี ปรับตัว setting ต่างๆได้นะครับ มี ตัว อะไรอีก ระบบชำระเงิน คือผมเห็นว่าก่อนหน้านี้ตัวเวอร์ชัน 0.0.4 ก่อนที่จะมีเวอร์ชันนี้ขึ้นมานะครับ มีหลายคนทักเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องการใส่ API แล้วก็บางคนเนี่ยเอาตัว License Key จากการโหลดใน Gumroad เนี่ยมาใส่ ในโปรแกรม 0.0.4 ซึ่ง มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วพอใช้ไม่ได้มีคนทักเข้ามาเยอะว่าจะทำยังไงทำยังไง ผมก็ต้องมาอธิบายวิธีการที่จะไปเอา API Key มา ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าตัวเวอร์ชันใหม่เนี้ยตัดปัญหาเรื่องการหา API Key ไปเลยดีกว่า เราก็ ทุกคนสามารถที่จะจ่ายในระบบของตัวโปรแกรมได้ แล้วก็สามารถที่จะได้รับเครดิตในการเอามา generate ภาพนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตัวเวอร์ชัน 0.1.3 Pro ก็ยังเป็นเบต้าอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆมันยังมีบั๊กอะไรมากมาย แต่ว่า หรือมีบั๊กที่ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวให้ทุกคนลองใช้ดูก่อน แล้วถ้ามันติดปัญหาตรงไหนก็ยังแจ้งผมได้เสมอนะครับ แล้วถ้าแจ้งเข้ามาในเพจอะไรอย่างเงี้ย ผมอาจจะเก็บ ปัญหาต่างๆเหล่านั้นไว้ แล้วก็จะเอามาแก้เรื่อยๆ เพื่อให้ได้เวอร์ชันที่ดีที่สุดในเวอร์ชันถัดไป ได้ฟังก์ชันที่ดีที่สุดในเวอร์ชันถัดไปนะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรม Easy Caption 0.1.3 มีฟีเจอร์อะไรบ้าง ฟีเจอร์แรกก็คือ ฟีเจอร์ไม่ต้องใช้ API แล้ว นะครับ เข้าไปล็อกสมัครสมาชิกล็อกอินแล้วก็ใช้ได้เลย อย่างที่ 2 คือต้นทุนจะต่ำลง 40% อย่างมากนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ผมเห็นได้คุยกับหลายๆคนบอกว่าต้นทุนในการ gen ภาพ 1 ภาพมาเนี่ย มันใช้เงินประมาณบาทหนึ่งอะ ผมก็คิดว่าโอเค ถ้างั้นก็ลดหาวิธีการลดนะครับ ซึ่ง ก็ทำได้แล้วลดไปประมาณ 20-40% เกือบครึ่งนะครับ และในอนาคตอาจจะถูกลงกว่านี้อีกขึ้นอยู่กับตัวการพัฒนาเนาะว่าจะลดต้นทุนได้เท่าไหร่ อย่างที่ 3 ก็คือเร็วขึ้นนะครับ ก็ ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ผมใช้ Python ในการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นElectron นะครับ ซึ่งก็เป็นตัว framework สำหรับ เขียนภาษาเว็บไซต์ได้ด้วยเนาะใช้ JavaScript ในการเขียนนะครับ ก็ เร็วขึ้นมาหน่อยกว่า ตัว Python และที่สำคัญคือสาเหตุที่เปลี่ยนเนี่ย เพราะว่าตั้งใจอยากให้ UI มันสวยๆนะครับ ก็เลยปรับใหม่ ต่อมา สร้าง history ได้ก็คือเมื่อเรา gen เสร็จปุ๊บจะมีการจัดเก็บประวัติข้อมูลของการ generate ภาพไว้นะครับ รวมถึงเราสามารถมา export ภายหลังได้ เพราะว่ามีคนทักเข้ามาบอกว่า มีประวัติในการที่เราจะเอาตัวประวัติการ gen มาได้ไหม เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเขา gen เสร็จแล้วเขาลืมนะครับ ก็เลยปรับให้ ต่อมาก็คือตัวการปรับแต่ง จำนวน keyword title tag อันนี้ก็มีหลายคนรอเหมือนกันว่าบางทีไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมก็ทำไว้ให้ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ support export CSV file ก็เหมือนเดิม สามารถ export เป็น CSV file ได้นะครับ ตาม history แล้วก็โอเค เดี๋ยวผมเข้ามาสู่การทดลองใช้กันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวผมจะขออภัยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว ลิงก์ในการดาวน์โหลดไว้นะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้ โอเค ก็เมื่อเราเข้าไปใน Gumroad นะครับ ก็ให้ใส่ เลข 0 กด add to cart นะครับ แล้วก็กด get ปึ้ง เราก็จะได้ตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับอ่ะเข้ามาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น 0.1.3 เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น ไฟล์ zip ขึ้นมานะครับ ให้เราเปิดไฟล์ zip แล้วก็กดดับเบิลคลิกที่ setup กด run ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับ พอกด run เสร็จแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมมันก็จะ ลงให้อัตโนมัตินะครับ บนเครื่องของเรา เมื่อลงเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ มันจะมาปรากฏที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตอนแรกเริ่มมันจะยังไม่มี มันจะเป็นหน้าล็อกอินแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราใส่ เขียน register เข้าไป test กด register นะครับ ปุ๊บ เมื่อ register เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ระบบและเราก็ตรงนี้ผมแจกเครดิตให้ใช้กันได้ 10 เครดิตนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตรง setting ก็จะมีให้เราปรับแต่งตัว title ได้ ปรับแต่งรายละเอียดของ description ได้นะครับ ว่าอยากได้เท่าไหร่ เมื่อเราแต่งเสร็จแล้วกด save ปั๊บ ไปที่ generate นะครับ เหมือนเดิมเลยกดที่ปุ่ม generate และเราก็สามารถที่จะ เลือกโฟลเดอร์ที่เราใส่ภาพไว้ได้นะครับ แล้วก็กด สมมติผม จะ generate ภาพนี้ เป็นภาพแมว นะครับ รูปน้องแมว เราสามารถกดที่ตัว ชื่อไฟล์ก็จะเปิดโฟลเดอร์ได้นะครับ โอเค ก็จะแสดงหน้า ตารางก็จะแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ กด generate รอสักครู่ ด้านขวาบนจะบอกว่า ตัว ไฟล์โฟลเดอร์ที่เราใช้เนี่ย มันใช้ประมาณกี่เครดิตนะครับ ซึ่งผมคิดว่า 1 ภาพประมาณ 1 เครดิตเนาะ แล้วพอเรา generate เสร็จก็จะขึ้นสถานะว่า done นะครับ แล้วก็ไปดูที่ history ได้ นี่ ทีนี้ไอ้ส่วนที่มันปรากฏใน history ก็จะมีบอกว่า success เท่าไหร่ fail เท่าไหร่ ตัวเครดิตจะนับเฉพาะ อันที่ success นะครับ หมายความว่าถ้า fail เนี่ยคุณก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ สามารถ export เป็น CSV ปุ๊บ สมมติพอ export ออกมา save โอเค save เรียบร้อย กลับมาดูที่ export นี่เราก็จะได้ไฟล์ name ได้ชื่อ ได้ keyword category แล้วก็ release อันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเค อีกอันหนึ่งก็ เป็นฟีเจอร์ที่โอเคเราที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของการที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตัว API key แต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ดีเนาะผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเติมเครดิตได้ในตัวโปรแกรมเลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเติมกับ OpenAI ละ เพราะว่าตัวหลังบ้านหรือว่าระบบที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็ไว้เพื่อ ที่ผมจะได้สามารถจัดการในการลดต้นทุนให้กับทุกคนได้นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมติว่าเครดิตเราหมดนะครับ ก็ให้กดที่ redeem นะครับ กดที่ Redeem เสร็จแล้วก็ใส่ รายละเอียดต่างๆที่เป็นข้อมูลบัตร ข้อมูลการชำระเงินนะครับ โดย 450 เครดิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.99 เหรียญนะครับ 5.99 เหรียญได้ประมาณ 450 เครดิต ก็จะตกประมาณ 5.99 คูณ 35 ใช่ไหม210 บาท 210 บาท หาร 450 ตกประมาณ 0.46 นะครับ ภาพละประมาณ 50 สตางค์ เดี๋ยวอนาคตน่าจะถูกลงไปอีกเนาะ แต่ตอนนี้เท่าที่ลองทำเนี่ยมันได้ประมาณนี้นะครับ ก็ 0.46 สตางค์ต่อภาพ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ตาม ผมคิดว่าราคามันค่อนข้างที่จะถูกกว่า ที่เราไป Gen ปกติ เพราะว่าถ้า Gen ปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ บาทหนึ่งหรือว่า 80 สตางค์และตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ราคานี้ผมคิดว่าโอเคแล้ว แล้วก็ เมื่อเราเติมเงินเสร็จเนี่ย มันก็จะขึ้นสถานะตรงนี้ว่า complete นะครับ เมื่อเราเติมเสร็จมันจะขึ้นว่า complete พอ complete เสร็จ ให้เรารอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตรงหน้านี้ก็จะเปลี่ยน แล้วก็จะเพิ่มเครดิตให้กับเรา แล้วเราก็สามารถเอาเครดิตมา generate ต่อได้นะครับ ปัญหาถ้าใครเห็นว่ามันมีปัญหา เช่น เราเติมแล้วมันขึ้น cancel ให้ทุกคนส่งตัว order ID นี้มาให้ผมดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้ว่า ยังไงมันมีปัญหาตรงไหนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับโปรแกรมตัว Easy Caption Pro เวอร์ชัน Beta นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมลืมบอกไปก็คือว่า โอเค สมมติว่าถ้าใครลองใช้ตัว Pro แล้วมันไม่ค่อยสะดวกสบายเนี่ย แล้วรู้สึกว่าอยากจะจ่าย API เองมากกว่า ก็สามารถกลับไปใช้ตัวเวอร์ชัน 0.0.4 ได้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในเว็บไซต์ Gumroad ของผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปโหลดตัวเวอร์ชันเก่า แล้วก็ลอง กลับไปใช้งานเวอร์ชันนี้ได้ ถ้าใครอยากจะจ่าย API เอง แต่ถ้าใครขี้เกียจจ่ายค่า API สามารถเข้ามาใช้ตัวเวอร์ชัน Pro ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ หวังว่าตัวโปรแกรม Easy Caption ที่ผมทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์ต่อ นักขายภาพใน Photo Stock หรือว่านัก gen ภาพขายนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ